อ่านยังอ่ะให้แฟนคลับถ่ายรูปกับไป
ไหนอะ ไปถ่ายรูป
พูดแม่จ๋าลูกหล่นแล้ว ลุง
อ๋อออกมาเลยครับ
แล้วใครถ่ายอ่ะ แล้วใคร
เขาไง
เอาถ่าย
ส่งมานี่ก็ได้
ไปถ่าย
ถ่ายให้ไหม
ถ่ายให้ไหมคะถ่ายด้วยไหมคะ
ครับได้ครับ
เออใช่มันมืดมืด หนึ่งสอง หนึ่งสอง รูปนะคะ
เราไม่มอง
ได้เอ๋
ได้เอ๋
ได้เอ๋ ได้เอ๋ ไม่มอง
โอ้ยน้องมองโอย
เอ้ยมองแล้ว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 หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ บอย